สีแดง มะม่วง สีเหลือง กีวี สีเขียว
ลูกแปะ
ไหนดูแผลพ่อพ่อแล้ว นะเช็ดให้พ่อหน่อยแล้วหน่อยโอ้แผลพ่อเจ็บ เอาเป่าเป่าให้พ่อหายเพื่องแล้วเบาแล้ว เป่าแผลแล้ว เออหายแล้วนี่
แล้ว
หายแล้วครับอืม
แล้ว
อืม
ลูกแปะ
แผลพ่อ
เอาไปเช็ด
อืม เช็ดเช็ดโอ้เธอเธอเก่งจังเลยวะ เก่งจังเลยเช็ดแผลพ่อแล้ว อืม คนเก่ง อืม เช็ดเช็ดเช็ดดีดี
อืมพ่อขอกินทุกคนนะ
อืม
ทำงาน
ทำงานเออทำงานเลย เก่งจังเลย เช็ดแผลให้พ่อ ดูตัวด้วย
สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับสู่สวนป่าดงดิบ พร้อมสนุกกันหรือยังครับ พร้อมออกผจญภัยไหมครับ งั้นเริ่มกันเลยครับ ล่องเรือน้ำ ล่องแก่ง
พอแล้วพอแล้ว
ป้า
อืม